สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับลุงบุญพาชมกันนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำ เกี่ยวกับการขุดหลุมเพื่อปลูกมะละกอกันนะครับ วิธีการขุดหลุมวิธีการเตรียมหลุมนะครับ มาชมกันครับว่า ลุงบุญจะทำการเตรียม หลุมเพื่อปลูกมะละกอเป็นอย่างไรนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ชมกันนะครับ มาดูครับว่าลุงบุญจะทำการเตรียม อย่างไรครับ นี่นะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมานะครับทำการเตรียมหลุมมะละกอกันนะครับ ก็จะทำการขุดนะครับ นี่ครับ ลุงบุญก็จะทำการ พรวนดินขึ้นมาแล้วก็ขุดหลุมนะครับเรามาดูกันนะครับว่า หลุมที่ลุงบุญได้ทำการขุด จะลึกเพียงใดนะครับนี่ครับ หลุมมะละกอที่ลุงบุญได้ทำการขุดนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ ลึกนะครับ จากการที่ลุงบุญได้ทำการขุดพรวนดินเอาไว้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ จากการที่เราทำการ ขุดดินให้เป็นวงรอบ ประมาณสัก60 เซนนะครับ เน้นประมาณสัก60 เซน ความกว้างของปากหลุมนะครับประมาณสัก60 เซน แล้วเพื่อ ต้องการให้ดินรอบๆนะครับ เขาโชนนะครับ เขานุ่มนวล ในเมื่อรากมะละกอที่เราทำการปลูกใหม่เนี่ยครับ เขายังอ่อนอยู่ก็จะได้ชอนชัยไปได้สะดวกนะครับ นี่คือการเตรียมหลุมการขุดหลุมนะครับ ลึกนะครับ ประมาณ1 ฟุต หรือว่าไม่ต่ำกว่า20 เซนนะครับ ลุงบุญจะทำการขุดแบบนี้ทุกหลุมนะครับไม่ต่ำกว่า20 เซน หรือว่าเน้นประมาณสัก1 ฟุตนะครับ ขุดลงไปด้านล่าง ของเขานะครับ ดินก็จะร่วนซุยนะครับ วันนี้ การขุดของลุงบุญจะไม่ ทำการ ลองหลุมแต่อย่างใดนะครับ แค่ขุดดินขึ้นมา เพื่อทำการ ตากแดดนะครับ แค่เปิดปากหลุมเอาไว้แบบนี้นะครับ ทุกหลุมนะครับทำการขุดพรวนดินรอบๆนะครับพรวนดินรอบๆแล้วก็ขุดตรงกลางขึ้นมานะครับ เพื่อทำการตากแดดนะครับ เพื่ออะไรครับตากแดดครับ เพื่อฆ่าเชื้อรานะครับ ทำการตากแดดไว้เพื่อฆ่าเชื้อราไม่ต้องกลัวว่าดินของเราจะ โดนแดดแล้วจะแห้งนะครับ ปล่อยให้เขาโดนแดดไปเลยครับ เมื่อเขาโดนแดดเชื้อราต่างๆที่ หมักหมมอยู่ในดินนี่แหละครับ ก็จะถูกทำลายไป โดยการ ผ่านแสงแดดนะครับ นี่ครับคือการเตรียมหลุม ขุดหลุม ของลุงบุญนะครับ นี่เป็นวิธีและแนวทางของลุงบุญนะครับ พรวนดิน ขึ้นมาขุดรอบๆให้กว้าง นะครับ ประมาณสัก60 เซนหรือ50 เซนหรือ60 เซนตรงนั้นแหละครับ พรวนดินให้ลึกลงไปประมาณสัก1 ฟุตหรือว่า สัก20 เซนนะครับ ขุดขึ้นมานะครับ เมื่อดินเขาร่วนชุยแล้วขุดขึ้นมาเปิดปากหลุมทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อลุงบุญทำการ ขุดดินทำให้ร่วนชุยแล้วนะครับ กว้างประมาณสัก50 เซนหรือ60 เซน นะครับ แล้วก็จะทำการเปิด หลุมขึ้นมานะครับ ให้ได้ประมาณสัก20 เซน ถึง1 ฟุตหรือว่า30 เซนนะครับ นี่ครับก็จะเปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ จะเปิดไว้แบบนี้ ก็เพื่อฆ่าเชื้อรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำการเปิดหลุมไว้แบบนี้ประมาณสัก1 แดดก็พอนะครับ แค่โดนแดดประมาณสัก1 แดดนะครับ ก็ จะเอาปูนขาวโดโลไมต์มา ใส่เอาไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะ ทำการ ใส่ปูนขาว โดโลไมต์เพื่อปรับความเป็น กรดเป็นด่างของ ดินให้เพื่อนๆได้ชมอีกคลิปนะครับ ก็ไว้คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลุงบุญจะมาแนะนำ เกี่ยวกับการขุดหลุมและก็เปิดหลุมเอาไว้เพื่อฆ่าเชื้อราด้วยแสงแดดนะครับ นี่เป็นการเตรียมหลุมขุดหลุมเพื่อ รอปลูกมะละกอนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ลุงบุญก็จะทำการ ขุดและเปิดหลุมทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นี่เป็นขั้นตอนนะครับ ย้ำเพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ ถากหญ้ารอบๆเปิด หน้าดินขึ้นมา ทำการพรวนดินขุดหลุมลงไปนะครับให้กว้างได้ประมาณสัก50 ถึง 60 เซนนะครับความกว้างนะครับ ขุดพรวนดินลงไปให้ลึกนะครับให้ได้ประมาณสัก20 เซนถึง1 ฟุตนะครับหรือว่า30 เซน เมื่อดินเรา ทำการ พรวนจนร่วนแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดปากหลุมเอาไว้นะครับ ให้ทำการเปิดปากหลุมเอาไว้ เหตุผลที่ทำการเปิดปากหลุมก็เพื่อ ป้องกันเชื้อรานะครับเพื่อป้องกันเชื้อรา ที่อยู่ในดินนี่แหละครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราทำการปลูก เราก็ต้องใช้ ธรรมชาตินี่แหละครับ ฆ่าเชื้อราถ้าเรามีโอกาส ที่จะใช้แสงแดดได้ก็แนะนำนะครับ เปิดปากหลุมเพื่อโดนแสงเพื่อฆ่าเชื้อรา อีกอย่างนะครับ ในการเปิดปากหลุมแบบนี้ไว้นะครับเราก็จะสะดวก ต่อการปรับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ นั่นก็คือ การที่ เรานำปูนขาวโดโลไมต์นะครับ มาใส่ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อปรับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะครับ นี่ครับลุงบุญก็จะเปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ จะทำแบบนี้ทุกหลุมนะครับ ก็ เพื่อประโยชน์ของเราเองนะครับ ทำไว้แบบนี้เพื่อประโยชน์ของเราเองนะครับเพื่อผักของเราจะได้โตไว ปราศจากเชื้อโรคนะครับ นี่ครับก็จะทำเอาไว้ แบบนี้นะครับ เมื่อใส่ปูนขาวโดโลไมต์แล้วนะครับ ก็จะคลุกเคล้ากันอีกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าใส่แล้วแล้วก็ปิดไม่ใช่นะครับ ใส่ปูนขาวโดโลไมต์แล้วก็คลุกเคล้ากับดิน แล้วก็เอาดินนี้ไปปิด เมื่อเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จ ลุงบุญก็จะ ทำการ ใส่ มูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกนะครับหรือว่าขี้วัวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ผสมด้วย ปุ๋ยนะครับอันนั้นเป็น เอาไว้คลิปหน้าลุงบุญจะทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการ ขุดหลุมเปิดหลุม เพื่อฆ่าเชื้อด้วยแสงแดดกันนะครับ ก็พาเพื่อนๆลงสู่ ภาคเกษตร ลงพื้นที่กันอีกครั้งนะครับหลังจาก ได้ไปชมธรรมชาติกันมานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ยังไม่ทิ้งกันนะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดูโฆษณาให้กับลุงบุญด้วยนะครับ ก็สำหรับท้ายนี้แล้วก็ขออวยพรนะครับ อย่าแบบเช่นเคยแบบทุกคลิปนะครับ ขอเพื่อนๆ FC ของลุงบุญนะครับ จงโชคดี มีชัยมีความสุข มีตังใช้ไม่ขาดมือกันทุกครอบครัวนะครับทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ